ปกติแบบเข้าวัดกี่โมง เช้า เที่ยง เย็น ช่วงไหนครับ มีให้เลือก3 choice
โปว่ามันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าเราเข้าไปแล้วเราร้องเพลงอะไร What do you mean? Oh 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 What do you mean? Oh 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 What do you mean?
What do you mean?
Oh oh
ผมพูดแล้ว
oh oh
ก็ What do you mean เนี่ย
What do you mean?
ถ้าเกิดว่าเรามีพร เรามีเทพเจ้ามังกร เราขออะไรก็ได้3ข้อ อยากได้อะไรครับ เราขออะไรก็ได้3ข้อ
ผมต้องตอบตรงๆมั้ยเนี่ย
ตรงๆครับ
ผมต้องตอบตรงๆมั้ยเนี่ย
ตรงๆครับ
เกือบถึงโค้งแล้ว
ไอ้เอ้ยกูแม่งโคตรเสียเชิงเลย
เอาผมถามพี่บ้างดีกว่า
ได้
โอเค
ใช่ครับ ถามก่อนถามก่อน สู้ไม่ได้ว่ะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่สู้ผม
ตายตายทุกตาเลยเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยนี่กูกลัวเสียมารยาทนะต้องมาจับมือมึงเนี่ย ไม่ใช่กูไม่ได้พูดเลยอ่ะ